กราบเรียนท่านอาจารย์อาวุโสนะครับ อดีตท่านอธิการบดี และอดีตผู้ช่วยอธิการบดี ผู้อำนวยการ และก็ตลอดจนอาจารย์อาวุโสทุกๆ คนนะครับ ที่มาร่วมงานสระเกล้าดำหัว กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ผมขออนุญาตเป็นภาษาเมืองนะครับ เมื่อเช้าเป็นภาษาไทยไปแล้วนะครับ วันนี้ขอเป็นเวอร์ชันภาษาเมือง ก็ถือว่าเป็นปีตี้ดีอันนึ่งนะครับ ของมหาลัยของเฮาตี้ได้ผู้อาวุโสนะครับ ตี้ได้ก่อร่างสร้างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สมัยก่อน อาจ๋ารย์น้องๆ อาจจะบ่ฮู้จักว่าตี้นี่เฮาฮ้องว่าเทคโนตี๋นดอย หรือวิเขตภาคพายัพนะครับ ก็ถือว่าเติบโตมา 2,500 นะครับ ผมก็เป๋นศิษย์เก่าตี้นี่ มาเฮียนตี้นี่ในปี๋ 2529 นะครับ ดังนั้นเจื้อได้ว่าถ้าเฮาบ่ระลึกถึงครูบาอาจ๋ารย์ของเฮา หรืออาจ๋ารย์อาวุโสเนี่ย ผมเจื้อได้ว่าเฮาบ่สามารถมาเป๋นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาได้จนถึงทุกวันนี้ อาจ๋ารย์อาวุโสทุกๆ ท่านล้วนแต่มีคุณอนันต์ต่อมหาวิทยาลัยของเฮา ในก๋านสร้างลูกศิษย์ ในก๋านสร้างต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นส่วนงานตี้เป๋นนักศึกษาก็ต๋าม หรือส่วนตี้เป๋นงานตี้ออกมาเชิดชูมหาวิทยาลัยก็ต๋ามนะครับ ล้วนแล้วเกิดจากท่านอาจารย์อาวุโสตี้นั่งอยู่ต่อหน้าเฮาทั้งสิ้นนะครับ ตี้สร้างคุณงามความดีให้กับมหาวิทยาลัย วันนี้ในฐานะของผมตั๋วแทนของคณาจารย์ ผู้บริหาร อาจารย์เจ้าหน้าที่ รวมตลอดถึงศิษย์เก่านะครับ ตี้อยู่ในมณฑลแห่งนี้ บ่ได้อยู่มณฑลแห่งนี้นะครับ ก็ขอสุมาครัวตาน ขอสุมา ขอหื้อท่านได้หื้อพรกับหมู่เฮานะครับ ก็คือวันนี้ก็ถือว่าเป๋นวันดี ศรีสุภะวาระอันประเสริฐ สังขารปี๋เก่าก็ล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติง เถลิงศกปี๋มะโรง จอศก ก็ได้มาถึงในกาลบัดนี้ ข้าพเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. จักรฤทธิ์ ทองปอ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ก็ได้ดำเนินต๋ามรีตรอยประเพณีปฏิบัติอันดีงามมาแต่กาลก่อน ให้ผ่อนให้สูญหาย จึงได้ขวนขวายมาหาซึ่งข้าวตอกดอกไม้บุปผา นะครับ แล้วก็น้ำขมิ้นส้มป่อยมาเป๋นเครื่องกิริยาบูชาแก่อาจ๋ารย์อาวุโสทั้งหลาย ณ ที่อยู่ในมณฑลแห่งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิฆะรับเอาเครื่องกิริยาบูชาทั้งหมดของข้าพเจ้าทั้งปวง หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้ประมาทแล้วในกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม หากได้กระทำไปแล้วนะครับ และล่วงเกินก้ำเกินอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้อโหสิกรรม โปรดจงอภัยให้แก่ข้าพเจ้า และทุกคนที่อยู่ในมณฑลแห่งนี้ และบ่ได้อยู่มณฑลแห่งนี้ ขอหื้อทุกอย่างจงคุ้มครองท่านอาวุโสหื้อมีสุขภาพแข็งแรง และอยู่เป๋นคู่บ้านคู่เมือง อยู่กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ
กล่าวกับท่านอธิการบดีในปีการศึกษา ในปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับ ก็ขออนุญาตอู้เป๋นกำเมืองนะครับ สาธุดีแลในวันนี้ก็เป๋นวันดี ศรีศุภวาระอันประเสริฐ สังขารปี๋เก่าก็ข้ามล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวันเถลิงศก ปี๋กาบสี ปี๋มะโรงช่อศก ก็ได้มาถึงกาลบัดนี้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ต๋ามประเวณีปฏิบัติอันดีงามแต่ก๋านก่อน บ่ผ่อนหื้อสูญหาย จึงได้ขวนขวายเซาะหายังบุปผาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้ ธูปเตียนงาม และน้ำขมิ้นส้มป่อย มาเป๋นเครื่องกิริยาบูชา ขอหื้อท่านได้ปฏิฆะรับเอาเครื่องกิริยาบูชาตึงหลายของปวงข้าพเจ้า หากมีสิ่งใดสิ่งนึ่งตี้ได้ประมาทแล้วในก๋านทำตี้ได้ล่วงมา ล่วงล้ำก้ำเกินอย่างใดอย่างนึ่งก็ดี ก็ขอหื้อท่านตึงหลาย โปรดได้ลดโต้ษปลงโทสาหื้อแก่ผู้ข้าตังหลาย พร้อมทั้งกั๋นนี้ ขอท่านทั้งหลายได้ประสาทปอนอันเป๋นมงคลหื้อกับหมู่ข้าตังหลายตี้อยู่ในมณฑลแห่งนี้ และบ่ได้อยู่ในมณฑลแห่งนี้ด้วยเทอญ
ก็ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ผมมาสองรอบนะครับ แล้วตั้งใจในรอบเช้าที่ขอมา เพราะว่า ผมอยากจะมาไหว้พระแต่ที่มาไหว้เองก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นวันสำคัญก็เลยได้ขอท่านอธิการบดีว่าช่วงเช้านี้อยากมาร่วมไหว้พระก็ได้สมความปรารถนามีความสุขมาก ช่วงบ่ายท่านก็เชิญมาตอน 4 โมง ก็ได้มาตามเวลาที่กำหนดเลยครับ ก็ ที่กล่าววันนี้เนี่ยเพราะว่าผมมีความสุขครับที่มาเจอพี่น้อง พี่น้องของเราและครูบาอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยความจริงใจนะครับ เพราะโอกาสที่เจอเนี่ยมันอายุวัยขนาดนี้มาเจอกันก็ยากอยู่ แต่วันนี้ได้เจอกันทั่วหน้าเลยก็ขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ช่วยโทรติดต่อโดยเฉพาะท่านดรซีเนี่ยโทรหลายรอบนะครับ ขอบคุณมาก เยี่ยมจริงๆ ก็วันนี้ก็ถือเป็นวันดีวันมงคลนะครับ ที่ ท่านอธิการบดีได้นำ พวกเราทุกคนและก็คณาจารย์เจ้าหน้าที่ ทุกคนในที่นี่มาดำหัวให้กับผู้อาวุโส ครูบาอาจารย์ที่นี่ซึ่งถือว่าเป็นการทำกรรมที่ดีนะครับกรรมดีกรรมอะไรทั้งหมดทั้งปวงที่พวกเราทำนี้รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ ผมก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ทุกรูปทุกแบบก็จะอำนวยอวยพรให้ ท่านอธิการบดีทีมงานท่านอาจารย์ทุกคนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญพบแต่ความก้าวหน้า รวมทั้งบุตรหลานของท่านทุกคนนะครับ ไปสู่สิ่งที่ดีงามดีงามและดีงามตลอดไปคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างขอให้ราชมงคลล้านนาเรารุ่งเรืองด้วยความสามัคคีต่อไปนะครับขอบคุณมากครับทุกคนครับ
และรู้สึกดีใจ๋ ท่านผู้สาวดีใจ๋อย่างจ๊าดนักก็แล้วกั๋นว่า เฮาได้เห็นอาจ๋ารย์อาวุโสของเฮานะครับ ได้มาอยู่ในมณฑลแห่งนี้ ท่านมีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สุขภาพจิตใจที่ดี หน้าต๋าเอิบยิ้มแย้มให้กับหมู่เฮาตลอดเวลา เปิ้นคงดีใจ๋นะครับ ตี้ได้เห็นหมู่เฮาได้ปากั๋น อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ทุกพื้นที่ก็มา ทุกคนก็มา มาเพื่อที่จะมาได้ฮับปอนดีๆจากอาจารย์อาวุโสของเฮานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ การเป็นมหาวิทยาลัยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรก ถ้าเฮาบ่มีท่านอาจารย์อาวุโสเหล่านี้นะครับ ในการปลูกฝังหรือว่าสร้างมหาวิทยาลัยของเฮาให้เติบโตได้ เฮาก็บ่สามารถยืนอยู่วันนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยต่อไปได้เช่นกัน เช่นกันครับ ในฐานะของอธิการบดีนะครับ แล้วแหมเมินก็จะไปเป็น เขาเรียกว่ารุ่นน้องนะครับ อายุกว่า 56 แล้วครับ แหม 4 ปีก็จะต้องเกษียณแล้วนะครับ เมินก็จะโตยท่านไป ก็จะได้อยู่กับน้องๆเหมือนกันนะครับ ในลักษณะของอาจารย์ ก็เห็นน้องๆที่มาเนี่ย รู้สึกดีใจนะครับ ก็อยากจะหื้อหมู่เฮาสืบสาน เอาคำว่าสืบสานนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมก๋านสระเกล้าดำหัวนี้ไว้ หื้อคงคู่อยู่กับมหาวิทยาลัย คงคู่อยู่กับจังหวัดเจียงใหม่ คงคู่อยู่กับประเทศไทย และเป็นประเพณีที่ทั่วโลกต้องมาดูว่านี่คือประเพณีที่งดงาม ที่ดีทำดีจะทำให้เฮาเนี่ยเจริญก้าวหน้า ดังนั้นในที่นี้นะครับ ขออวยพรให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยทุกคนนะครับ ผู้บริหาร อาจารย์ เจ้าหน้าที่ ลูกๆ หลานๆ นะฮะ ครอบครัวที่อยู่ในมณฑลแห่งนี้นะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดนะครับที่ขอสุมา แล้วคิดดีทำดี ขอให้เป็นตบะเดชะ ขอให้เป็นพลังให้กับทุกคน ที่มีแต่ความสุขความเจริญ ที่มีแต่ความเจริญก้าวหน้า คิดดีได้กำดีครับ คิดบ่ดี ก็ขอเพื่อพัฒนาให้คิดดีต่อไป เพื่อจะได้กำดีนะฮะ เฮาต้องกำดีไว้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ครูบานะครับ วันนี้เฮาได้สักการะครูบา ได้สักการะพระพุทธศรีสักยมุนี พระพุทธผู้ราชมงคลของเฮา ได้สักการะครูบาศรีวิชัยเจ้า ได้สักการะพระภูมิเทพนาคราชนะครับ และเราก็ได้สักการะผู้มีบารมีในรั้วของเวียงจันทน์ทุกพระองค์ ขอผู้มีบารมีทุกองค์จงปกปักรักษาอาจารย์ เจ้าหน้าที่ อาจารย์อาวุโสทุกๆคนนะครับ จงแคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่สุขภาพแข็งแรง แล้วเป็นมิ่งขวัญให้กับลูกๆหลานๆ เป็นมิ่งขวัญให้กับลูกศิษย์ที่อยู่ยาวๆ และมาร่วมงานกับเราทุกๆปีนะครับ ขอบคุณมากครับ